โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ ตอนนี้อยู่ที่SIAMCENTER และข้างหน้าเราก็คือ RX 78-2 Gundam Base Thailand ว้าว โอเคครับ ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าๆนะฮะ มาเดินเล่นที่SIAMCENTER นะฮะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูงานด้านในนะครับว่า เขาวางผลงานยังไงกันบ้าง แล้วก็ Gundam Base Thailand ยังไม่เคยได้เดินกับเขาบ้างเลยนะฮะ หาโอกาสว่างเนี่ย ตอนนี้ไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันเลยดีกว่า สำหรับ Gundam Base Thailand นะ จะอยู่ชั้น1SIAMCENTER ครับ ก็ถ้าเข้ามาจากทางสยามพารากอนนะ ก็ขึ้นบันไดมา1ชั้นนะครับ มา อยู่ไหน ไป เราเดินไป เสือ ดูดไม่ได้นะ ใส่หน้ากากอยู่ เจ๊เราเจอแล้วนะครับสำหรับ งานประกวดนะฮะ นี่ บอกไว้ก่อนนะ ตอนนี้เรามาทุ่มกว่านะครับ ก็คือเรามาทุ่มกว่าก็คงไม่มีใครอยู่แล้วตอนนี้คือมันจะ2 ทุ่มแล้วไง ด้านหลัง ก็จะเป็น บูธนะฮะของกันดั้มซีรีส์ต่างๆ คงดูจากหลายๆที่แล้ว โอเคครับ เข้าร้านมาแล้วนะครับ The Gundam Base Thailand นี่ ปูนะฮะ ที่ทำสีแบบสีของ Gundam Base นะฮะ เป็นอีกแลนด์มาร์กเลย มาแล้วก็ต้องถ่ายรูปนะ เก็บไว้เป็นที่ระลึก เดี๋ยวเดินดูร้านนะครับ คงไม่ได้ดูลึกนะฮะ เพราะว่า คิดว่าหลายๆคนคง ทำให้ดูกันไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวเดินเที่ยวเฉยๆแล้วกันนะครับ เรียวเกรดไฮนิวกันดั้ม Real Grade Zeon แล้วก็ชี่กันดั้มนะฮะ ก็ไม่ได้พาดูเป็นเรียงอะไรไปนะ เจอไหนก็ขอถ่ายนะ อันนี้จากซีรีส์กันดั้ม Double O นะฮะ ในส่วนของการจัดเรียงตู้ สวยงาม โซนกลางครับ มีจอ LED ขนาดใหญ่เลย เดี๋ยวขอดูในส่วนของ Limited นะ โซน Limited นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ คือเห็นว่าปู่โยโกฮาม่านี่ก็น่าจะหมดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดูตัวเล็กๆแล้วกัน มีเงินซื้อแค่ตัวเล็กๆนะ ว่ามีอะไรให้เลือกซื้อกันบ้างนะ นี่ครับโซน Limited ที่เล็งไว้คือตัวเล็กๆ เพราะว่าตัวใหญ่ไปไม่ถึง <laughs> ตัวนี้ก็น่าสนใจนะฮะ Second V นะ Clear เป็น high grade แล้วก็ปู่นะฮะ เป็น Clear Edition ตู้นี้เลย Perfect Grade Unleashed นะทำให้ดูไปแล้วนะฮะ ด้านล่างเป็น Entry Grade สวยงามแล้วก็ Barbatos นะฮะ ตัวนี้ Full Mechanic นี่ Freedom Gundam นะ Ver GCP นะ บอกเลยว่าตัวนี้ดูรีวิวจากต่างประเทศแล้วชอบมากนะครับ แต่ว่าก็เพิ่งต่อ Freedom Master Grade ไปไง แต่ตัวนี้เป็น Full Mechanic นะครับ ก็เลยขอชั่งใจไว้ก่อนแล้วกันนะ คงยังไม่ได้เอาไปนะฮะ นี่ปู่โยโกฮาม่าครับผม และ Limited Item นะครับ แน่นอนครับเป็น RX 8-2 ver 3.0 นะฮะ Clear Color นะครับ ก็เรียกได้ว่าจัดทั้งแถบเลยนะฮะ เยอะมาก ตัวนี้ก็ Limited เหมือนกันฮะ Zaku Warrior Live Concert Version นะครับ Barbatos จัดกันไปหรือยังนะ Clear Color นะครับ นี่ Freedom นะฮะ1:100 Full Mechanic ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ สวยงาม โซนนี้ก็เป็นบูธจัดแสดงอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนที่เขาประกวดชนะเลิศและรองชนะเลิศของปีที่แล้วนะฮะ เอ้ยน่าจะชนะเลิศหมดเลยใน3รุ่นแต่ขออภัยเพราะว่ายืนดูจากด้านหลังนะฮะ และนี่ก็คือภายในร้านแบบคร่าวๆ ซึ่งบอกเลยว่าทางร้านพื้นที่เยอะมากนะฮะ เนี่ยคือเดินให้ดูเลยว่าพื้นที่มันกว้างแค่ไหนนะครับ นี่กว้างมากแล้วก็จะมาในโซนนี้จะเป็นแบบด้านหลังเนี่ยจะเป็นของธรรมดานะฮะ โซนตรงนู้นเป็น limited นะครับ ก็จัดเรียงตามซีรีส์นะฮะ ถ้าเป็นตัวธรรมดา ถ้าสมัครสมาชิกเนาะก็จะได้ลด 30% อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าแอบบอกตามตรงนะครับ ก็อาจจะยัง แพงกว่าด้านนอกนิดนึง ถ้าจะเข้ามาก็แนะนำซื้อตัว limited ไปเลยดีกว่านะฮะ และนี่ มาสเกรดเวอร์ชิลไอ้ยะ ของจริงก็เตรียมตัวรอนะฮะสิ้นเดือนนี้ โซนนี้ครับทามาชิเนชั่นนะฮะ นี่ ตัวนี้ก็เมทัลบิว โห อย่างสวยอ่ะ ด้านนี้ก็ยังเป็นบูธอยู่นะฮะ ในแต่ละซีรีส์นะฮะเขาก็จับแยกจับวางไว้นะครับ มีให้ดูนะฮะ ตลอดแนวเลย โอเคครับ ก็ไหนๆก็มาแล้วนะฮะ จัดไปสักหนึ่งกล่องนะ limited เหมือนกัน <laughs> Integrate นะ ไป จ่ายตังค์ เรียบร้อยครับสำหรับปู่ Integrate นะ ก็ได้มาเป็นถุงแบบนี้นะครับ โอเค กลับแล้ว ก็โดยรวมในร้านนะครับ ตอนนี้ก็คือมันจะมีทางเข้าออก3ทางนะครับ แต่ตอนนี้เปิดให้เข้าออกได้แค่ทางเดียวนะครับ และอย่างที่บอก อันนี้คือกว้างมาก เห็นไหม กว้างมากนะครับ สำหรับ Gundam Base Thailand ก็ ถ้าใครว่างนะครับ ช่วงนี้มีงานประกวดด้วย ก็อย่าลืมมาแวะที่ Gundam Base Thailand กันนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม